ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี 097-2-77983-0
ชีริกนี้แหละพี่น้องนะมากมายเกลื่อนกลาดที่เขามาพูดกันนี่ จนกระทั่งเราเองนี่ก็เชื่อตามที่เขาพูดจนกระทั่งว่า เรามาเล้งเสียด้วยพี่น้องทางที่เราไม่เข้าใจเนี่ย คำว่าชีริกในความหมายของเราที่ยึดถือและเข้าใจ ต่างจากคำว่าชีริก ความหมายที่วะฮาบีเขายึดถือพี่น้อง คนละด้านกันเลย คนละโครงสร้างคนละสูตรกันนะเล่นง่ายๆว่า เช่น โพว่ารักษาปัดเป่าพันนี้พี่น้องมีข้าวโถบเทียนสายสิน บูนูวะอุอาบีเขาว่าชิริก ไม่ใช่ ชิริก เราก็เล่งตามกันชิริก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 มัน จริงๆแล้วนี้ ชีริกพี่น้องที่เราเข้าใจกันเนาะ คือการที่หัวใจของเรายึดมั่นว่าสิ่งอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้โทษให้คุณให้ร่องรอย นั่นแหละชีริก เพราะฉะนั้นยาพาราก็ทำให้เราชีริกได้พี่น้องตกศาสนาเป็นมุรตัดเป็นกาเฟรได้ กินไปปั๊บก็อย่ากินกับยาเม็ดนี้เลย ยาเม็ดนี้เลยอัลลอฮ์กับอัลลอฮ์เลยยาเม็ดนี้อย่างกันละบางคนเลี้ยงแบบนี้พี่น้อง นะเชี่ยวหลังดังวาบเนาะ ไม่อัลลอฮ์กับอัลลอฮ์เลยว่าเอาตายานี้เลยนั่นตั้งตากับพี่น้อง แสดงว่าอี เราไม่หุกมว่าตนมุรตัดเลยนะแต่ตนตบทวนคำพูดตนเลยให้ดีที่เลี้ยง จิตใจอยู่หรือ จิตใจก็เชื่อมันว่าอัลลอฮ์ กัน และก็ยาล่ะยากัน คาดได้มายาโอ้คาดไม่ได้เลยยาก็ต้องกินอัลลอฮ์ก็ต้องเอานั่นเลยนะ หัวใจนั่นหัวใจนะหัวใจนี่ก็คือไม่หันหมอบให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อไม่กินยานี้นี่ ไม่ อัลลอฮ์ก็อัลลอฮ์เลยต้นว่านั่นแต่ยานี่ต้องกิน นี่ผมได้ยินเฮวมันไล่ที่เดี๋ยวนี้พี่น้องแต่ก็สะดุ้งทุกที่นะ แต่ถ้าอีเล้งโตนามันนี่อีไม่รู้มันดิปั่นปลือแล้วเนาะ เล้งไม่ได้ บางที่คนมากบางที่ไม่โอกาสบางที่เคี้ยวมันยาวพี่น้องเล็บมันเลี่ยม <laughs> บางที่โอ้มันไล่เรื่อง แต่ว่าถึงเวทีตรงนี้พี่น้องนะพี่น้องนั่งตาฟังไอ้ผมว่าหรอกเลยตอนนี้มาไกลเที่ยงแล้ว <laughs> เพราะว่ามันเสี้ยวจริงๆพี่น้องล่ะมันเล้ง ถ้าสมมุติ จิตใจของคนนั้นพี่น้องแบ่งครึ่งเลย ไม่ว่านักไปตาอัลลอฮ์80นักมาข้างยา20หรือนักไปตาอัลลอฮ์99อ๋อตาแต่ยาต้องย่างกัน 1% นี่คือการชีริกหุ้นส่วนตั้งภาคีอันนี้แหละมุรตัดตกศาสนาพี่น้อง แต่ถ้าว่าอัลลอฮ์องเดียว หาไม้อะไรเอาแต่อัลลอฮ์คนเดียวทำให้ให้ทำให้เป็นทำให้ตาย แต่ยานี้ที่ฉันกินนี้ ซาบับหลกเลยฮะถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้ก็ได้ อัลลอฮ์ให้โดยไม่กินยาก็ได้ นี่หัวใจนั่นพี่น้องหัวใจนั่น อัลลอฮ์ให้ได้พี่ แต่อาดัดส่วนมากเลวที่อัลลอฮ์ตะอาลาทำกับพวกเรานี่ไม่เจอมนุษย์นี่ อัลลอฮ์ให้ลากูดำเนินไปตามฮุกุมอาดัด กะอาดัดล่ะฮะก็เจ็บหัวกินพารา นั่นแหละจางก็กินมั่งแล้วหวังว่าอัลลอฮ์คงจะให้ ซาซาปนปลือพี่น้องนะจัวกันเตงสักอีดนะหัวใจตรงนั้น ไม่ใช่ใส่ท่าชีริกตั้งภาคีอยู่ปนีตลอดจนกระทั่งเสียชีวิตพี่น้อง ไปวันอาคิเราะห์อินนัลลอฮะลายักฟิรุอัยยุชรอกะบิบาปชิริกตั้งภาคีอัลลอฮ์ไม่อภัยเลยคือฟินนาดคอลิดีนาฟีฮาโยโย วะยาฟิรุมาดูนาซาลิก โบกินลาวโบซีนาโบเซอเบอ โบนี้อย่างดีว่าโบที่ชิริกลาวพี่น้อง ถามว่าใดพอมันหมดโทษอาซาบกินลาวเมายาซีนามันได้ข่าวสวรรค์ นี่ มันได้ข่าวสวรรค์ บางที่ของดีโบนั้นมันยั่งกันละพี่น้องโอ้ส่วนมากอยากกิน <laughs> ไอ้เทงไอ้โทงไอ้เซฟไอ้เจี๊ยบนี่พี่น้องโอ้มันอยากกินเลยมันอยากกินฉับเชื่อตัวหันนี่ แต่ถ้าว่าใส่ที่กินแล้วเสือตรงวัดไม่ว่าเลิกไอ้นั้นมันที่ว่าเลยเนาะที่มันอยากกินฉับ แต่น่ากลัวพอหย่อนลบมากับโบเราพี่น้องแบบครึ่งครึ่งกลางกลางภาษาโบเราชาวบ้านนี่ ไอเนี่ย ที่คอยคุย เนาะ ถึงเสร็จแล้วพอว่าใจเรายึดมันว่าอัลลอฮ์ให้เป็นให้ตายหมด หลังจากนั้นพิจารณาวิธีรักษา พอข้าวเทียนข้าวโตบหานี่มาที่พรามเลยพี่น้องใช้สินนี่มาที่นู่นเลย ก็เรียกว่าฮารัมในทางด้านตะชับบุฮ์โลกเลียนแบบ ไอ้วิธีการของศาสนาอื่น เห็นไหม มันฮารัมตรงนี้นี่ ชีริกไหมคันเล่เลยว่าใจคนนั้นเอียติกัดหรือพี่น้อง มันอ่านศอลาวัตมันอ่านกุรอานมันโอ้ ของโทกต่างเพนพี่น้อง แต่มาพิษในวิธีการรักษากะไอ้ตรงนี้และบาปพี่น้องไม่ใช่ชีริก เข้าใจเลยเนาะ นี่เราชีริกเพ่ที่นั่นมาเรา เล่นกันถึงพอโบที่ได้ยินจากเราก็มันยึดมันควายเควหมดพี่น้อง เบิดถึงรักษาถูกตรงเลยอายะห์กุรอานนี่ก็ยังชีริกได้พี่น้องถ้ายะติกัดว่าโมนั่นเลยให้นะอายะห์นี้เลยให้ไม่ถึงตัวนี่ก็มันชีริกได้ เนาะ นี่แหละนะตักว่าจากชีริกนั่นคือมัตตบัตที่หนึ่ง นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อยหมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีนรับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิดอร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงานโรงตีมีดบางแก้ว81รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 086-289-1906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมันคุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา81เท่านั้น